สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ หัวข้อนี้คือเรื่องเซอร์ไพรส์ใดจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วง 2 เดือน นับจากวันที่ฟังคลิปนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะจะเซอร์ไพรส์ดีหรือเซอร์ไพรส์ไม่ดีก็ได้นะคะ มาดูซิว่าคุณจะเจอเรื่องเซอร์ไพรส์ใดนะคะ มาขอพลังงานชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎกันเลยนะคะมา พลังงานชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ เรื่องเซอร์ไพรส์ เด็กดาบ หนึ่งถ้วย อัศวินไม้เท้า แล้วก็ หกถ้วย แล้วก็ Wheel of Fortune นะคะ โอเคแหละนะเรื่องเซอร์ไพรส์นะเรื่องเซอร์ไพรส์แม่หมอจะบอกว่าบางคนเป็นเรื่องของข่าวดีนะบางคนเป็นเรื่องของข่าวดีที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันเหมือนกับว่า เอ้ยมันไม่น่าจะลงตัวมันไม่น่าจะลงตัวมันไม่น่าจะได้มันมีการขัดแย้งอะไรบางอย่างอาจจะไม่ได้รุนแรงมากแต่ว่ามันทำให้การ ลงทุนร่วมกันหรือการตัดสินใจร่วมกันหรืออะไรบางอย่างหรือการทำงานร่วมกันเป็นทีมก็ได้สำหรับบางคนบางท่านมันไม่ลงตัว แม่หมอจะบอกเลยว่ากรกฎมีเกณฑ์ได้ข่าวดีนะคะได้ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานมันจะคล่องตัวขึ้นมันจะคล่องตัวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในขณะที่คุณแบบไม่คาดคิดว่า เฮ้ยมัน สถานการณ์มันเปลี่ยนนะมันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงอะไรแบบนี้นะคะข่าวดีที่จะได้รับนะก็เรื่องการงานอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของความรัก นะคะอ๋ออีกเรื่องหนึ่งเรื่องการเดินทางด้วยนะบางคนการเดินทางเกี่ยวกับในเรื่องของการงานนะคะ การได้ไปดูงานการได้ไปติดต่องานแบบนี้ก็ได้นะแล้วก็ในเรื่องของความรักความรักอาจจะเป็นความรักที่เคยคบกันสมัยยังเด็กคบกันแบบเอาแต่ใจต่างคนต่างเอาแต่ใจต่างคนต่างขี้งอนต่างคนต่าง คือเขาเรียกว่าอะไรนะมันเหมือนมันความรักแบบยังไม่มีความรับผิดชอบหรือยังไม่มีเหตุผลอะไรมากนักนะคะมันมีเกณฑ์ที่จะความรักแบบนี้จะวนกลับมานะคะอีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้เซอร์ไพรส์เลยนะเป็นคนเก่ากลับมาเป็นคนที่เคยคุยกันกลับมาเคย happy เขาเรียกว่าเคย มันเป็นความรักที่เขาเรียกว่าอะไรนะความรักเด็กๆหนุ่มสาวขึ้นมานิดนึงอ่ะมันเป็นลักษณะนั้นน่ะนะคะมีเกณฑ์ที่จะกลับมาแต่อีกมุมมองหนึ่งของแม่หมอนะคะที่มองสำหรับบางคนบางท่านคุณจะเจอความรักที่เป็นรักต่างวัยเลย นะซึ่งไม่ใช่ความรักเก่านะมันจะเป็นลักษณะนี้นะคะเป็นความรักต่างวัยที่มันเหมือนกับว่าวงโคจร บางอย่างนำคุณและเขามาเจอกัน เนี่ยมันเป็นลักษณะนั้นนะคะ มันเป็นลักษณะนั้นที่จะนำคุณและเขามาเจอกัน มันเป็นโชคชะตา คุณจะมาเจอกันด้วยโชคชะตา แต่มันเป็นรักต่างวัย เจอกันในการเดินทาง เจอกันในขณะที่คุณอาจจะกำลังยุ่ง คุณอาจจะกำลังติดต่องานดีลงาน หรือคุณอาจจะกำลังเดินทาง อะไรก็ได้ที่มันไม่ได้อยู่เฉย มันจะเป็นลักษณะนั้นนะ แต่ในอีกมุมหนึ่งมันคือความรักที่มันสานสัมพันธ์แบบรวดเร็ว มันสานสัมพันธ์แบบกระตือรือร้นตื่นเต้นแบบ รวดเร็วอ่ะมันเป็นแบบนี้ด้วยนะคะ นะกรกฎก็จะมี ในเรื่องของความรัก มาดูกันต่อนะคะ เรื่องเซอร์ไพรส์ใดจะเกิดขึ้นกับคุณอีกนะคะ ให้รู้ไว้เลยว่าความรักที่คุณเจอเนี่ยมันจะเป็นความรักที่คุณคิดว่ามันไม่น่าเชื่อ มันไม่น่าเป็นไปได้นะ มาดูต่อนะคะ Chariot มีการเดินทางจริงๆด้วยนะคะ7ถ้วย ควีนเหรียญ10ดาบ แล้วก็3ถ้วย โอเคนะ มันจะต้องเป็นรักที่จบกันมาก่อนก็ดี หรือบางคนคุณอาจจะได้พ่อม่ายแม่ม่ายก็ดี เป็นไปได้หมดนะคะ แล้วก็ Happy Ending หรืออีกมุมหนึ่งอย่างที่บอกแล้วแหละว่ามันเป็นรักที่จบไปแล้วนะคะ มันเป็นรักที่เลิกกันไปแล้วก็ได้ แล้วก็กลับมาสานสัมพันธ์กันใหม่ มีความสุขกันใหม่แบบนี้นะ อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการเดินทางนะ แม่หมอมองว่า <coughs> คุณจะได้ เดินทางหรือได้ มันไม่เชิงว่าผจญภัย แต่มันเป็นลักษณะที่ว่าคุณอาจจะได้ไป ลุยอ่ะ ไปลุยไปต่อสู้แข่งขันไปฝ่าฟันอะไรบางอย่างแบบนี้นะ ที่คุณจะได้ประสบการณ์ที่มันแปลกแตกต่าง มีมุมมองมากมายหลากหลายขึ้นมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งคุณก็ไม่อาจจะคาดคิดด้วยแหละว่าโอกาสแบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับตัวของคุณเอง บางคนไปลุยในต่างแดนแบบนี้เนาะไม่เคยไปเลย ไม่เคยไปใช้ชีวิตต่างแดนเลย มันก็เซอร์ไพรส์มากๆที่คุณจะได้ไปในที่ที่คุณไม่เคยไปแบบนี้ <coughs> นะ แล้วก็อย่างที่บอกแหละในเรื่องของบางคนก็คือเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการต่อสู้แข่งขัน <coughs> แต่มันจะเกี่ยวกับโอกาส มันจะเกี่ยวกับโอกาสที่คุณจะไขว่คว้ามาได้เข้าใจไหมบางครั้งมันเหมือนการแข่งขันที่ต่างคนต่างแย่งโอกาสซึ่งกันและกันแบบนี้ ซึ่งคุณก็มองเห็นโอกาสนั้น คนอื่นก็มองเห็นโอกาสนั้นนะ แต่คุณจะแบบจะลุยจนคว้ามันมาได้อะ แม่หมอจะบอกเลยว่าคุณจะคว้ามันมาได้แบบเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินการได้รับหน้าที่อะไรสำคัญสำคัญ หรือว่าการสร้างผลงานแล้วได้เงินเดือนขึ้น ได้เงินเดือนพิเศษ ได้โบนัสพิเศษ หรือได้อะไรเป็นเงินก้อนพิเศษแบบเนี้ย มันเป็นลักษณะนั้นเลย นะคะ ดีงาม มาดูต่อนะ เรื่องเซอร์ไพรส์ใดอีกนะคะ 9ดาบ 4ดาบ เด็กคทา คิงดาบ แล้วก็ The Star นะอ้ออีกอย่างหนึ่งนะชาวกรกฎจะมีเกณฑ์เจอการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยมันจะต้องผ่าน อะไรที่รุนแรงสักหน่อยผ่านอะไรที่มันกระแทกจิตใจคุณหรือว่าสถานการณ์เนาะที่มันต้องจบบางอย่างนะคะแล้วคุณจะได้เขาเรียกอะไรนะชัยโยทีหลังอ่ะมันเป็นลักษณะนั้น นะแต่มันต้องมีการจบเรื่องอะไรบางอย่างคุณอาจจะต้องใช้ความเหนื่อยการต่อสู้ นะแล้วสุดท้ายคุณจะได้พักผ่อนละ คุณจะได้การเยียวยานะคะคุณจะได้การเยียวยาคุณจะเกิดความหวังใหม่ขึ้นมานะมันเป็นแบบนั้นเดี๋ยวคุณจะสู้อะไรบางอย่างจนจบมีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ที่ต้องต่อสู้อะไรบางอย่างจนจบเลยก็ได้จบขาดเลยก็ได้ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องอะไรบางคนมีเรื่องค้างคามานาน นะยืดเยื้อมานานค้างคามานานเจ็บปวดมานานเศร้า ตัดสินใจไม่ได้แก้ปัญหาไม่ได้มืดแปดด้านเลยนอนไม่หลับบ้างแหละตื่นดึกๆดื่นๆบ้างแหละ แบบนี้เป็นปัญหาโรคเครียดไมเกรนสายตาหรือแม้กระทั่งโรคซึมเศร้าบางคนนอนป่วยติดเตียงบางคนตกงานหรือเนี่ยมันจะมีปัญหาชีวิตอะไรบางอย่างที่กรกฎเจอมาก่อนหน้านี้นะ แม่หมอจะบอกว่าเดี๋ยวคุณจะเขาเรียกว่าอะไรนะเอางี้ดีกว่าจากคนนอนเหมือนคนนอนติดเตียงอยู่อ่ะอยู่ๆลุกขึ้นมากระตือรือร้นลุกขึ้นมาเดินลุกขึ้นมาแสวงหาซะอย่างนั้นอ่ะมันจะเป็นแบบนี้ไปได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจเหมือนกันบางคนเศรษฐกิจนอนแน่นิ่งเลยอะไรเงี้ยอยู่ๆนะคะคุณลุกขึ้นมาปรับเปลี่ยนธุรกิจปรับเปลี่ยนกิจการต่อยอดนู่นนี่นั่นแบบเนี้ย แล้วคุณจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะคะคุณจะทำมันสำเร็จ เนี่ยมันเป็นลักษณะนั้นมันจะเป็นลักษณะแบบปุบปับมันจะเป็นลักษณะที่มันไม่ต้องใช้ จะว่าไม่ใช้การรอคอยก็ไม่เชิงเพราะว่าคุณรอคอยคุณยืดเยื้อคุณนิ่งมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่พอมันจะเกิดเหตุการณ์พลิกผันปุ๊บเนี่ยมันเหมือนพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยจากคนนอนป่วยลุกขึ้นมาเดินลุกขึ้นมาออกกำลังกายลุกขึ้นมาอะไรซะอย่างนั้นน่ะ ลุกขึ้นมาทำงานน่ะ มันเป็นแบบนี้นะคะหรือแม้แต่กระทั่งคนตกงานธุรกิจแน่นิ่งนอนเป็นผักมานานไม่ทำอะไรเลยไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรอยู่ๆก็ลุกขึ้นมา คิดทำนั่นทำนี่ต่อยอดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยลุกขึ้นมาเข้มแข็ง ฝ่าฟันจนประสบความสำเร็จ มันเป็นแบบนี้ได้นะคะ มาแบบว่าลุกขึ้นมาปุ๊บนะมีเป้าหมายในชีวิตของตัวเองขึ้นมาเลยนะอยู่ๆก็คิดได้มองโลกในแง่ดีมีความสุขขึ้นมาเห็นโอกาสขึ้นมาก็ลุกขึ้นมาทำเลย มันเป็นแบบนี้มาดูต่อค่ะ 5ถ้วย5คทา8คทา4ถ้วย แล้วก็ Lover โอเคนะจริงด้วยนะของคุณมันจะพลิกผันอะไรแบบมันเซอร์ไพรส์จริงๆมันเซอร์ไพรส์จริงๆแบบบางคนเนี่ยกำลังเซ็งอยู่เลยนะเบื่อเศร้าเหงาเซ็งอะไรต่างๆนานาแบบนี้นะกำลังคอตกเลยไม่ได้ดั่งใจไอ้นั่นก็ไม่ได้ดั่งใจไอ้นี่ก็ไม่ได้ดั่งใจมีแต่ปัญหามีแต่ความผิดหวังนะคะมีแต่การทะเลาะเบาะแว้งมีแต่การขัดแย้งอะไรแบบนี้นะจนคุณคิดว่าเอ้ยชีวิตเนี้ยมันหมดโอกาสและชีวิตเนี้ยมันไม่ได้ดั่งใจไม่ได้ดั่งฝันและฉันคงแบบเป็นคนไม่มีความสามารถหรือทำอะไรไม่ได้และบางคนคิดอย่างนี้นะ แม่หมอจะบอกว่าเดี๋ยวมันจะพลิกผันจากคนอย่างเงี้ยจริงๆนะมันเปลี่ยนเป็นสดชื่นเลยอะ จากคนหมดหวังบางคนหมดหวังเรื่องความรัก อยู่ๆลุกขึ้นมาแบบแต่งหน้าแต่งตัวให้ตัวเองดูดีแล้วเปิดใจพบความรักใหม่ซะงั้นน่ะ มันเป็นอย่างนี้จริงๆเนี่ยกรกฎน่ะ นะคะแต่บางคนก็เป็นในเรื่องของการงานนะบางคนเป็นในเรื่องของการงานนะอยู่ๆก็ ลุกขึ้นมานะสร้างเขาเรียกว่าอะไรนะสร้าง มิตรสัมพันธ์นะเพื่อการงานนะหรือว่าเขาเรียกอะไรนะอยู่ๆงานก็รุ่งขึ้นมาเลยแบบนี้อยู่ๆมาหาธุรกิจทำเจอหุ้นส่วนถูกใจเจองานที่ถูกใจตรงกับดวงถูกโฉลกงานก็รุ่งพุ่งแรงเจริญรุ่งเรืองไปเลย น่ะมันก็เป็นในลักษณะนั้นน่ะจากตกคอตกอยู่ดีๆอ่ะ มันจะเปลี่ยนแปลงแบบเนี้ยกระทันหันมาดูกันต่อนะคะ เรื่องเซอร์ไพรส์ใดจะเกิดขึ้นกับคุณอีกมาดูกัน จอนะคะคุณจะเห็นมองหาโอกาสใหม่ล่าเริงเลยเนี่ยลุกขึ้นมาล่าเริงจริงๆนะสดใสล่าเริงเบิกบานแล้วชีวิตจะดีขึ้นเป็นลำดับเลยนะคะ จะมีชีวิตดีขึ้นเป็นลำดับแล้วก็จะมีบริวารมากขึ้นจะรู้จักเส้นสายมีบริวารมีลูกน้องมีคนช่วยเหลือมีหุ้นส่วนมีอะไรแบบนี้ต่าง รายล้อมรอบตัวคุณเข้ามามากขึ้นเนี่ยมิตรสหายสังคมเห็นไหมมันจะกว้างขึ้นการติดต่อการสื่อสารมันจะกว้างขึ้นเดี๋ยวคุณตัวคุณเองมันจะมีแรงดึงดูด นะชาวกรกฎเดี๋ยวตัวคุณเองมันจะมีแรงดึงดูดอันมหาศาลเลยแหละที่คุณจะดึงดูดความสำเร็จความสุขความรักความร่ำรวยการเงินการงานอะไรเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้น นะแล้วไม่ช้าด้วยบทมันจะเปลี่ยนมันจะเซอร์ไพรส์ปุ๊บเนี่ยมันวืบเดียวเลยเป็นเลยเนี่ยเป็นแบบนี้ นะคะ มาดูกันต่อ สติปฏิภาณเขาเรียกอะไรนะปฏิภาณไหวพริบของคุณก็จะฉับไวด้วยนะ คุณไม่ได้ไวไม่ได้คล่องแค่ร่างกายนะแต่ความคิดของคุณนั่นแหละจะเป็นตัวนำที่ทำให้ร่างกายมันขับเคลื่อนนะความคิดคุณจะเร็วมากๆนะคุณจะเฮ้ยทำอย่างนั้นทำอย่างนี้มันอยู่ๆมันจะแบบ คิดได้อะขึ้นมาแบบนี้มาดูต่อนะคะ สำเร็จทุกเรื่องเลยสุดยอดมากไพ่ใบนี้คือเดชนะพระราหู พระราหูเนี่ยเราจะมองในแง่ไม่ดีเสมอไปก็ไม่ได้นะแง่ดีเขาก็มีไพ่ทุกใบนะหมอต้องบอกงี้ว่ามันมีทั้งแง่ดีและแง่ไม่ดีเนาะ แต่ราหูนี่จะเป็นอะไรที่มันรวดเร็วนะคะราหูเป็นธาตุลมใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยราหูมาติดกับตัวนี้นะคะหมายถึงว่าคุณจะสำเร็จแบบรวดเร็วมากๆนะไม่ว่าคุณจะทำกิจการงานใดแล้วปฏิภาณไหวพริบความปราดเปรื่องของคุณมันเป็นเลิศนะไม่มีใครหลอกคุณได้ด้วยมันเป็นแบบนั้นไม่มีใครหลอกคุณได้มันจะเป็นเลิศมากๆแต่มันจะมีไพ่เตือนอยู่นะคะสำหรับชาวกรกฎอย่าทำอะไรในสิ่งที่ผิดโดยเฉพาะโทสะจริตหรือความใจร้อน ตรงนี้คุณจะเกิดเรื่องเซอร์ไพรส์เช่นกันแต่เซอร์ไพรส์ในเรื่องที่ไม่ดีเลยคุณอาจจะเจออุบัติเหตุใหญ่รถชน เพราะพฤติกรรมการกระทำของคุณเองเช่นไปกินเหล้า เมาหนักมากรถชน รู้ตัวอีกทีนอนอยู่โรงพยาบาลอะไรแบบนี้รู้ตัวอีกทีอาจจะสูญเสียอวัยวะแบบนี้ก็ได้ด้วยอันนี้เซอร์ไพรส์ใหญ่เช่นกันแม่หมอบอกแล้วว่าคำว่าเซอร์ไพรส์มันมีทั้งเซอร์ไพรส์ดีและไม่ดีนะคะแม่หมอจะไม่พูดด้านเดียวนะจะไม่พูดด้านเดียวทุกอย่างมันจะต้องมีสองด้าน เพื่ออะไรคุณจะได้ระมัดระวังตัวนะคะถ้าฟังแบบเรื่องดีๆเพ้อฝันอย่างเดียวเนี่ยนะชีวิตมันจะไม่เกิดความระมัดระวังหรือว่าการตั้งสติตั้งตัวอะไรเลยแบบนี้แล้วก็ไม่เร่งทำความดีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมีราหูตัวนี้ขึ้นมาแล้วติดตัวกับตัวนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้น คุณจะเกิดการล้มป่วยเจ็บป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุอันเนื่องมาจากพฤติกรรมและการกระทำตัวคุณเองอันนี้จำไว้เลย นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดื่มเหล้าอย่าขับรถเด็ดขาดนะอย่าแบบบางที อารมณ์โทโสโมโหโทโสก็ได้นะคะ อารมณ์ร้อนอารมณ์รุนแรงไปมีเรื่องไปมีราวแบบนี้เกิดปัญหาเดือดร้อนนะเกิด เจ็บเนื้อเจ็บตัวเข้าโรงพยาบาลแบบนี้ก็ได้ด้วย <coughs> มาดูกันต่อค่ะ เรื่องเซอร์ไพรส์ใดอีกนะคะ นาคราช อมฤตโชคว้าวช่วงเวลาแห่งความมีการมีความสุขโอ้โหพระเกศมาด้วย แล้วก็ฉลูนะคะแล้วก็เป็นมูละเยี่ยม เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ด้วยบุญด้วยบารมีมันส่งผลนี่แหละบุญจะช่วยนะคะบุญคอยช่วยเหลือเกื้อกูลเกือนขอโทษค่ะบุญคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณให้รอดพ้นอย่างน่าอัศจรรย์ แปลว่าการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะหรือการเกิดความรุนแรงในครั้งนี้มันจะไม่ถึงชีวิต มันจะไม่ถึงชีวิตนะแต่ว่าเราไม่เกิดได้ก็ดีใช่ไหม แปลว่าบุญนะบุญเขาเข้ามา คุ้มครองนะคะ จากที่จะต้องเสียชีวิตก็คืออาจจะเหลือแค่ เจ็บหนัก นะจากคนที่ จะต้องเจ็บหนัก ก็อาจจะเจ็บนิดๆหน่อยๆแบบนี้มันก็แล้วแต่คนนะคะ แล้วแต่บุญกุศลบารมีของแต่ละคนด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วก็ <coughs> คุณจะมีในเรื่องของความสุขความสำเร็จและความโชคดีอย่างน่าอัศจรรย์ บอกเลย บางคนมีเกณฑ์ที่จะได้ซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดิน อย่างแบบเฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าชีวิตนี้ฉันจะมีบ้านกับเขาได้อะฉันจะมีคอนโดเขาได้เหรอฉันจะมีรถกับเขาได้เหรออะไรเงี้ย นะคะ นะ แต่มันจะมาจากความอดทนอยู่นะแต่มันจะมาจากความอดทนของคุณอยู่ด้วยนะคะ มาดูกันต่ออีก5ใบ อย่าใช้อารมณ์เนาะไพ่เตือนขึ้นมาเหมือนกันนะคะ กล้าหาญอย่างมีเหตุผลนะคะกล้าหาญอย่างมีเหตุผลแล้วก็ไตร่ตรองมีสติด้วย มาดูต่อ ระกาอิทธิปัตตา แม่มด โอ้ราหูใหญ่มาเลยราหูเรื่องร้อนอกร้อนโอ้นี่นะติดกับไพ่ใบนี้ด้วยนะคะ แม่หมอจะบอกเลยว่าอย่าใจร้อนถึงขั้นมีเรื่องมีราวหรือแม้แต่กระทั่งการทำสิ่งผิดกฎหมายนะคะจะเจอเซอร์ไพรส์เหมือนกันบางคนทำมานานแล้ว ทำสิ่งผิดกฎหมายมานานแล้วแต่รอดไงรอดมาได้ทุกเรื่องเลย ทำกี่เรื่องกี่เรื่องก็รอดรอดรอดจับไม่ได้บ้างอะไรไม่ได้บ้างถึงคราวแล้วนะคะเรื่องเซอร์ไพรส์เนี่ยจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะอยู่ๆถูกจับติดคุกติดตารางไปเลยนี่ แบบนี้ไม่รอดนะคะไม่รอดนะครั้งนี้จะไม่รอดบอกเลยมันจะเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะจะทำให้ชีวิตลำบากเดือดร้อนนะบางคนเจอเรื่องฟืนไฟต้องระมัดระวังด้วยนะคะการทำอาหารไฟไหม้ไฟช็อตระเบิดอะไรในห้องครัวอุปกรณ์ระเบิดมันเป็นไปได้เนี่ย อิทธิปัตตา อิทธิปัตตาใช่ นะคะอัคคีไฟ หรือแม้แต่กระทั่งการทะเลาะเบาะแว้งแบบนี้ก็ได้นะคะการทะเลาะกันในเรื่องของผลประโยชน์นะผลประโยชน์ที่มันเป็นผลประโยชน์ไม่ได้บริสุทธิ์น่ะมีเกณฑ์ที่คุณบางทีคุณทำธุรกิจไม่บริสุทธิ์อ่ะแล้วมันจะขัดแย้งขัดผลประโยชน์กันนะคะแล้วสามารถทำให้คุณถึงขั้นแบบเนี่ยต้องถูกจองจำติดคุกติดตารางได้เลยหรือถ้าไม่ถึงขั้นนั้นมันจะไปต่อไม่ได้หรือไปไม่เป็นเลย เหมือนกับชีวิตคุณต้องจบแค่นี้อ่ะมันเป็นลักษณะนั้นนะโอเคก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมไปถึงคอมเมนต์ขอให้มีความสุขและโชคดีสวัสดีค่ะ